ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับจะพามานะครับ ชมนะครับการทำนานะครับผม นี่นะครับมากับสกูปปี้รถคู่ใจนะครับเดี๋ยวก็จะขี่ลงไปในนากันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงนาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะครับ ทุ่งนาแดนนั้นข้าเคยทำทำโอ้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับการทำนา แบบสไตล์ปรีชาจัดให้นะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นรอยรถไถนะครับที่ เข้าไปหว่านข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนู่นนะครับก็ ที่ดินตรงนี้นะครับก็ได้หว่านข้าวนะครับ นู่นนะครับมองออกไปไกลสุด นู่นเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นู่นนะครับมองไป นู่นถึงต้นตาลนะครับ ต้นตาลแล้วก็นู่นถึง นู่นนะครับจอมปลวกนู่นเลยครับต้นไม้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มจะ สายๆแล้วนะครับเพราะว่าได้หว่านไปช่วงเช้าแล้วนะครับ เห็นนาผืนใหญ่ๆนี่นะครับ ก็ หมดไปประมาณ สี่กระสอบปุ๋ยนะครับ ก็หว่านแบบ ใช้เครื่องพ่นนะครับ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับเพราะว่าเผื่อ ข้าว ออกนะครับแตกหน่อนะครับมันก็จะ ไอหน่อก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะทำให้แน่นในตัวนะครับ ถ้าเราหว่านแบบหนาทีเดียวนะครับ เวลามันแตกกอนะครับมันจะแน่นนะครับ ก็สไตล์ใครสไตล์ มันนะครับแต่อันนี้เป็นสไตล์ของเราเองนะครับนาเราเราหว่านแบบไหนก็ ไม่มีใครว่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ที่ดินก็ได้ อ่าไถนะครับไถไปสองรอบแล้วนะครับให้ดินมันร่วนดีนะครับไถกลบ ฟางนะครับเราไม่ใช่ ไม่ใช้สารเคมีนะครับเราจะ อาศัยว่าไถกลบฟางให้เป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ ก็ ไถสองรอบแล้วนะครับ เมื่อเดือนก่อนนะครับ แล้วเดือนนี้พอถึงฤดูข้าวนะครับเราก็จะ มาหว่านนะครับแล้วก็ หว่านนะครับ แล้วก็ใช้รถ รถไถนะครับปั่นนะครับใช้โรตารี่ปั่น ดินไปในตัวนะครับ นี่นะครับ เม็ดข้าวที่หว่านไปบ้างแล้วครับก็ พอดีหว่านไปมันเหลือ ข้าวก็เลย สาดให้มันแบบ หนานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับพอมองเห็นใกล้ๆนะครับ เม็ดข้าวนะครับ มองชัดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องพ่นเครื่องหว่านกันนะครับ ก็พื้นที่ที่เห็นตั้งแต่คันนานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับโน่นนะครับ สองล็อกนะครับโน่นนะครับล็อกโน่นนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ ที่มองไปไกลๆนะครับ โน่นนะครับ ก็จะมีรถไถนะครับกำลัง ทำการ ไถนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องพ่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปหว่านพ่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับอาจจะมอง เห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นู่นครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นนาของพี่สาวนะครับ ก็จะทำรวม กันทีเดียวนะครับในวันเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นนาผมเองนะครับ ก็ มาหว่านมาปั่น ให้พี่สาวด้วยนะครับนี่นะครับ นู่นนะครับ รถไถที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับขออนุญาตชี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ประมาณสามผืนนะครับสามล็อกสามผืนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับก็กำลัง พ่นข้าวกันอยู่นะครับนี่นะครับเครื่องพ่นนะครับ ก็สมัยนี้ก็จะใช้เครื่องพ่นนะครับ ก็เคยเอามือพ่นเอ้ยมือหว่านก็มันช้านะครับเพราะว่า ผืนนามัน กว้างนะครับ เราเอามือนะครับมัน ช้านะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับจะเป็นข้าวพันธุ์นะครับแล้วก็ เราจะเอาข้าวพันธุ์นี้นะครับเทลง นะครับเครื่องพ่นนะครับแล้วก็จะไปพ่นกันนะครับผม นี่นะครับเทลงถังนะครับ ก็จะใส่รถไถเข้ามาข้างในนะครับข้างในส่วนที่ลึกนะครับ เอาที่ไกลๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทยอยเข้าไป ใกล้ๆนะครับมันก็จะเบานะครับก็จะหมดไป ข้าวพันธุ์ก็จะเบาไปตามนะครับก็จะหมด รถก็จะเบาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราหว่านจากที่ไกลก่อนนะครับเราไปหาที่ใกล้ๆนะครับก็ขึ้น ทางหลักกลับบ้านนะครับมันก็จะไม่หนักนะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ได้เปลี่ยนใจนะครับตอนแรกว่าจะเอารถไถนะครับเอาโรตารี่ปั่นนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนใจนะครับ ไถเอานะครับ นี่นะครับ พื้นใหญ่พื้นนี้ก็ ไถ หว่านเสร็จแล้วแล้วก็ไถระหว่างครึ่งมาจากครึ่งนานะครับมาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดินก็กำลังแบบ เป็นฝุ่นๆนะครับชื้นๆฝุ่นๆนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ได้ไถ กลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืออีกนาอีกฝั่งนี้นะครับนี่นะครับรถ เราหว่านเสร็จแล้วก็ไถอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนใจแล้วนะครับ จากที่จะใช้โรตารี่ปั่นนะครับก็ เป็นการไถเอาเลยนะครับ เพราะว่าได้ สอบถามคนรุ่นก่อนนะครับ ว่าการไถจะดีกว่าการปั่นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ นี่นะครับ รถก็กำลังจะ ไถให้เรานะครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับระหว่างการปั่นกับการไถนะครับ แต่การ ปั่นด้วยโรตารี่ดินจะละเอียดดีนะครับแต่อันนี้ก็จะ ละเอียดไม่เท่ามันจะออกหยาบๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นาฝั่งนี้ก็เริ่มปั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำธงปักตามต่อกันนะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชม ก็เราได้ทำการ ขุดหลักนะครับ ปักธงนะครับ ตามหลักตามตอต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ เวลาข้าวงอกมานะครับ แล้วก็ข้าวสุกอะไรอย่างนี้นะครับ จะทำให้รถเกี่ยวนะครับ ไม่ชนนะครับ เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ปักธงขาว หรือสัญลักษณ์อะไรที่เห็นเด่นชัดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปัก เสร็จไปหลายตอนะครับ ก็นาผืนนี้ก็เริ่มไถแล้วนะครับ ได้ครึ่งนานะครับ ตอนนี้ยัง ไถไม่หมดนะครับ เพราะว่าฝั่งด้านทางโน้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับนี่นาผืนนี้นะครับ ตอนนี้รถก็ทยอย ไถนะครับ ตอนแรกว่าจะปั่นนะครับ แต่ ได้สอบถามผู้ที่ ผู้มีประสบการณ์นะครับ จากการทำนานะครับ ปั่นก็ดีนะครับ แต่เวลาฝนตกมาจะทำให้ดินแน่นมากนะครับ แต่ถ้าการไถ ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ การไถมันจะไม่ละเอียดนะครับ ดินจะไม่ละเอียดสู้การปั่นนะครับ แต่ มันทำให้ มันลักษณะมีโพรง ในดินนะครับ ก็ทำให้เวลาฝนตกมาก็มันจะ ไม่แน่นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้เกือบครึ่งนาแล้วนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งทางโน้นเลยนะครับ ตอนนี้เห็นรถอยู่ไกลๆโน้นนะครับ ตอนนี้รถก็พยายามที่จะไถ ทางโน้นนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ทีละครึ่งนานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็การทำนาวันนี้นะครับ ประมาณ ประมาณยี่สิบไร่นะครับ ทั้งหมดนะครับ จากทางโน้นนะครับ ไล่มานะครับ จนมาถึงนานี่นะครับ ก็ค่อยๆ ไถไปนะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชมก็ได้ขุดหลัก ปักธงนะครับ ได้ ประมาณหลายหลายอันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะอยู่ที่ไกลๆอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะครับ ก็ไถเกือบจะเสร็จแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับ อีกธงอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ที่โน่นอีก ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็คลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอนะครับ กดติดตามไปเลยนะครับ สั่นกระดิ่งไว้รอด้วยนะครับเผื่อมีข้อ วิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ